สวัสดีครับผมกรมงคลสำริดผลโชคนะครับเราก็ มาสัมภาษณ์กับเด็กๆท่านต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทานผลิตภัณฑ์D-Braimeแล้วเป็นยังไงบ้างผลการเรียนนะครับ เริ่มแรกก็เด็กชาย ปิยทัศน์สุนทรวิจารณ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านที่สองคือเด็กหญิงปานจิตสุนทรวิจารณ์น้องแน็กสวัสดีครับสวัสดีทั้งคู่เลยนะครับ อาจารย์ครับ ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับน้องต้นโอ๊กนะน้องต้นโอ๊ก
ต้นโอ๊คครับต้นโอ๊คกับน้องแน็ก
น้องต้นโอ๊กกับน้องแน็กนะครับขอเรียกชื่อเล่นนะครับน้องต้นโอ๊กเป็นเด็กชายนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นเด็กหญิงทั้งสองเลย นี่เป็นเด็กชายนะครับน้องต้นโอ๊กน้องแน็กเป็นเด็กหญิง น้องต้นโอ๊ก ได้ข่าวว่า ผมร่วงเลยแล้วเครียดมาก
ผมร่วงเครียด
เรียน มากหรือว่าอะไรมากเกินไปถึงขนาดผมร่วงครับอาจารย์
อาจจะเรียนมากครับผมว่าเรียนมากเขาตั้งใจเรียนมากแต่เมื่อพอเรียนมากแล้วเครียด
ครับ
แล้ว
เออเพราะว่าอันนี้
จำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยคือแบบเรียนมากแล้วต้องการจะจำบางที
ครับ
พอสอบแล้วมันทำให้เครียด
อ๋อถึงขั้นผมร่วงเลยเหรอ
เลย ผมร่วง
โอ้โห
เขาไม่ได้เครียดตอบเกี่ยวกับในวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ ครับ
เครียดวันเสาร์อาทิตย์แม่เขาให้
เครียดวันเสาร์อาทิตย์
เอาไปเรียน
อ๋อ
ตั้งแต่8 โมงถึง
เรียนพิเศษ
เอ้า
5 โมง
เสาร์อาทิตย์ก็เรียนพิเศษต่อ โอ
แล้วก็ไม่มีเว้ลาทำการบ้านเลย
โอ้ ครับ
เลยเครียดเลย
เข้าใจแล้วคือ7 วันนี้
ไม่ได้พัก
น้องต้นโอ๊คกับน้องแน็กนี่คือเรียนทั้ง7
เรียน
วันนะครับก็เลยเกิดความเครียดและผมร่วงแล้ว หลังจากที่อาจารย์ได้แนะนำเรื่องผลิตภัณฑ์D-Braimeให้กับน้องต้นโอ๊คกับน้องแน็กทานแล้วเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ผมจะสอบถามแม่เขาก็เขาบอกเขาดีขึ้นเช้ามาเขาไม่งงเงีย
ครับ
แต่ก่อนเช้ามาจะโอ้ไหวจะลุกมาโรงเรียนได้
ครับ
แต่นี้ตื่นขึ้นก็มีร้องเพลงอะไรบ้าง
ครับ
ร้องเพลงเหมือนว่าสดชื่นขึ้นแล้วมาโรงเรียนเกี่ยวกับการเรียนก็เขาไม่เหมือนว่าไม่นั่งเครียดอยู่กับโต๊ะครับเรียน
อ๋อ เริ่มแรกเลยที่อาจารย์ ไปพูดคุยกับคุณแม่ก่อน
ครับคุณแม่ครับ
อ๋อ
บอกว่ามีคนอื่นในโรงเรียนคนอื่นก็เริ่มทานแล้วแต่ผมยังไม่ได้บอกเขาพอดีคุณแม่เขาบอกอ้าวเห็นคนอื่นทานแล้ว
ครับ
ขอดูหน่อยซิอะไรเงี้ยผมบอกผมก็เลยแนะนำให้เขาว่า
ครับ ครับ
เด็กก็ทานได้แต่ผู้ใหญ่ก็ทานได้เลยเขาบอกให้ลูกทานหน่อยซิก็เลยแนะนำให้เขาทานก็พอสักอาทิตย์หนึ่งผมถาม
ครับ ครับ
ทางแม่แล้วทางเขา ผมก็ได้ถามแต่สังเกตที่การเปลี่ยนแปลงเขาเริ่มดีขึ้นแล้วก็
ครับ
ตอนโอ๊กอะไม่ค่อยแบบ ซีเรียสกับนั่งเรียนมาก น้องแน็กคือ
อืม
เกิดการเปลี่ยนแปลงคือ มีความรับผิดชอบมากขึ้น
ครับ
เวลาเรียนในชั่วโมงผมศิลปะแต่ก่อนจะ ไปตักน้ำก็ช้าหรืออะไรก็มัวแวะตรงนู้นแวะตรงนี้กว่าไปครึ่งชั่วโมงแล้วกว่าจะเรียนได้เตรียมกระดาษก็ตั้งนานเดี๋ยวนี้
โอ้ ครับ
พอสั่งปุ๊บพร้อมแล้ว
อ๋อ
ครับพร้อมเลยว่าเขามีมาพร้อมแล้วเขาจัดพร้อมมาโต๊ะแล้วก็เขียนเลย
อ๋อ ครับครับ ครับ
ทำงานเลย
อ๋อนี่
เปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก
ครับระยะที่น้องต้นโอ๊กเนี่ย ทานไปเนี่ยนานแค่ไหนครับ
ที่ผมสังเกตได้ประมาณสัก2
ที่
อาทิตย์นะครับ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ของน้องแน็กเหมือนกัน
เหมือนกันครับในเวลาสอบน้องแน็กคุณแม่เขาบอกเขาไม่ติวให้เทอมนี้เขาจะไม่อ่านตอนเช้าไม่อ่านเขาอ่านเอง
ครับ ครับ
แล้วเขาผลการเรียนดีมาก
ครับก่อนหน้าที่จะมาทานเนี่ยตอนนั้นผลการเรียนเขาอยู่ใน
ที่การสอบออกมา ก็ดีอยู่แล้วครับดีแต่เหมือนว่าดีเหมือนเขาโดนอัดครับ
ก็ดีเนี่ย โดนอัด
โดน
เสาร์อาทิตย์อัดอีกครับ
ใช่
น่าเห็นใจนะครับ
แต่นี้เขา บอกเขาแต่ไม่เครียดแล้วไม่เครียด
ครับ ครับ ครับ
เขารู้สึกเล่นกับเพื่อนอะไรก็เฮฮาอะไรต่างๆไม่แบบไม่ นิ่งอะไรมากก็เล่นก็เล่นปกติแต่เล่นแล้วเรียนด้วยมันก็สบายขึ้น
ครับ น้องต้นโอ๊คครับเดี๋ยวพี่ขอถามนิดหนึ่งว่าน้องต้นโอ๊คลองเล่าให้ฟังที่ก่อนหน้านั้นน้องต้นโอ๊คที่ยังไม่กินดีเบมนะยังไม่ทานดีเบมน้องต้นโอ๊คเป็นยังไงบ้าง
เครียดเกี่ยวกับเรื่องวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะเพราะเรียนตั้งแต่8
วันอาทิตย์
โมงถึง5 โมงแล้วขี้เกียจตื่นเพราะรู้ว่าเป็นวันเสาร์
โอ้โหเรียนเสาร์อาทิตย์ขี้เกียจตื่นเครียดวันเสาร์อาทิตย์แต่วันจันทร์ถึงศุกร์นี่ไม่เครียดเนาะเพราะได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยแต่เสาร์อาทิตย์เครียด
แต่ก็เครียดวันจันทร์ถึงศุกร์ตรงที่เวลาวันศุกร์เขาต้องส่งการบ้านเยอะแล้ววัน
ครับ
อาทิตย์กับวันเสาร์เขาต้องไปเรียน
ไม่ได้ทำ ต้องไปเรียนพิเศษไม่ได้ทำ
อ๋อเรียนพิเศษอีกโอ้โห อ่ะน้องแน็กครับน้องแน็กครับน้องแน็กเป็นยังไงบ้างครับก่อนที่น้องแน็กได้มาทาน D-Braime ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับน้องแน็กเครียดไหมเป็นยังไงบ้างช่วงนั้น
ก็หนูก็ปล่อยตัวไปสบายๆ
สบายสบายแต่อันนี้เก่งนะเนี่ย ไม่เครียดอะไรมากนะฮะปล่อยไปสบายสบายเป็นธรรมชาติแต่หลังจากที่น้องต้นโอ๊กกับน้องแน็กเนี่ยได้ทาน D-Braime ไปแล้วน้องต้นโอ๊กมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ทาน D-Braime ไปแล้วน้องต้นโอ๊กเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็รู้สึกดีขึ้น
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เวลาไป ที่ไปเรียนก็ ปล่อยตัวสบายๆไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องอะไรมาก
ครับ อ๋อปล่อยตัวตามสบายๆครับ ก็ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกไม่เครียดด้วยนะครับแล้ว ส่งผลให้กับเส้นผมขึ้น
ขึ้น
ไม่ร่วงแล้ว อ๋อ
แต่มันก็เกี่ยวกับยาที่หมอเขาให้เอามาทาหัวด้วยค่ะ
อืม อ๋อครับครับก็เกี่ยวหลายๆอย่างด้วยเนาะ แล้วน้องแน็กล่ะครับหลังจากทานดีเบมไปแล้วน้องแน็กมีความรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกกระฉับกระเฉงกว่าเดิมไหมไม่ขี้เกียจรู้สึกว่าความจำดีขึ้นกว่าเดิมไหมเรียนเก่งกว่าเดิมไหมเป็นยังไงบ้างครับน้องแน็กเล่าให้ฟังหน่อยครับ
หนูว่าตรงความจำนี่หนูว่าก็ ดีขึ้นหน่อยนึงเพราะว่า
ครับ
ปกติหนูวางแว่นทิ้งไว้ทั่วบ้านหาแทบไม่เจอค่ะ
โอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้หนูเริ่มจำได้แล้วจะวางไว้ตรงไหน
ครับ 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 นี่ก็ขี้ลืมแต่ก่อนลืมแว่นตา นะครับก็เดี๋ยวนี้ไม่ลืมแล้วแล้วถ้าจะวางที่ไหนก็จะจำได้นะครับอันนี้ก็คือผลของการทานผลิตภัณฑ์D-Braime ตอนนี้ทานไปแล้วประมาณ เดือนหนึ่งได้หรือยังครับ
มัน 2 เดือน
เดือน สอง
2 เดือนแล้วนะ
เดือนกว่า
โอ้2 เดือนกว่าทานต่อไปเรื่อยๆนะครับครับ
แต่บางวันก็ขี้เกียจทำ
ครับ
ลืม
ต่อไปนี่ดีเบรมของเรานะจะไม่ได้ออกมาเป็นดีเบรมแบบนี้ของเด็กนะจะเป็นเยลลี่นะ
เยลลี่เคี้ยว
เยลลี่ดีเบรมแล้วนะดีเบรมเยลลี่เลยเป็นแบบลูกอมเคี้ยวนะครับเป็นเยลลี่อร่อยสำหรับเด็กๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างของเด็กๆนะครับที่ทานผลิตภัณฑ์ดีเบรมนะครับว่าผลเป็นมายังไงนะครับจากการยืนยันของอาจารย์วิจิตรดีดาษนะครับครับขอบคุณมากครับน้องทั้งสองครับเดี๋ยวพี่ขอมอบดีเบรมให้ คนละ1กล่องนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็ได้ครับผม ขอให้มอบกับคนละ1กล่องเลยนะครับผม คนละ1กล่องนะครับ